今回用意したにだいのトラクターについて説明させていただきます。
ก็วันนี้นะครับเราเตรียมรถแทรกเตอร์ไว้ทั้งหมดสองคันด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทีละคันเลยครับ
こちらの手前にあるトラクターが、えー、無人で走行ができるロボットトラクターになります。
ก็คันด้านหน้าที่เราเห็นนะครับคันนี้จะเป็นรถแทรกเตอร์ robot นะครับที่ไม่จำเป็นต้องมีผู้ขับได้ครับ
ロボットトラクターではこちらのタブレットで、えー、スタートや一時停止の操作をすることができます。
รถรถ robot แทรกเตอร์คันนี้นะครับเราสามารถควบคุมการทำงานได้ด้วยแท็บเล็ตนะครับ
実際にスタートさせてみます。
ก็เดี๋ยวจะทำการแสดงตัวอย่างให้รับชมนะครับเมื่อเราทำการส่งสัญญาณเข้าไปนะครับตัวรถแทรกเตอร์จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนเหมือนบีบแตรครับให้คนรอบข้างได้รับรู้นะครับว่ารถแทรกเตอร์จะขยับแล้วหลังจากนั้นรถแทรกเตอร์ถึงจะเริ่มทำงานนะครับลองดูที่รถได้ครับตอนนี้ไม่มีคนขับ
はい、ロボットトラクターは無人で、えー、走行することができるので、えー、オペレーターはこちらのタブレットで監視することになります。
กับตัว robot แทรกเตอร์นะครับสามารถทำงานได้โดยไม่มีคนขับนะครับในผู้ควบคุมการปฏิบัติงานเนี่ยก็สามารถควบคุมได้ผ่านแท็บเล็ตในมือเขานะครับ
はい、そして奥、えー、で走っているトラクターが、えー、直進アシストを搭載したワイエムトラクターになります。
ส่วนระบบรถแทรกเตอร์อีกคันนะครับจะเป็นระบบรถแทรกเตอร์ที่ระบบ assist นะครับช่วยในการควบคุมพวงมาลัยนะครับให้รถสามารถวิ่งได้ตรงนะครับ
直進アシストでは、えー、直線部分のステアリングだけを、えー、自動で操作するというアシストになります。
รถแทรกเตอร์คันนี้นะครับเราไม่ต้องควบคุมอะไรมากนะยกเว้นตอนจะเลี้ยวเราถึงจะต้องหมุนพวงมาลัยนะครับนอกจากนั้นตัวรถเนี่ยจะควบคุมให้รถวิ่งไปอย่างตรงๆครับ
はい、早速ですが、それぞれのトラクターに皆さん試乗いただきたいと思います。希望者がいましたら前の方にお願いいたします。
ก็โอเคนะครับเราก็ไม่ได้มีการอธิบายอะไรเยอะแยะอยากให้ทุกท่านได้ทำการทดลองขับนะครับท่านใดอยากทดลองขับสามารถอาสาออกมาด้านหน้าได้เลยครับอยากลองขับคันไหนครับพี่